สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับคลิปนี้นะครับเราจะไปชมนะครับ หลายท่านที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับสมัครในส่วนของหน้าเว็บที่สามารถเรียกว่าประกาศพระของตนเองได้ซึ่งในนี้ก็จะมีระบบที่รองรับนะครับในเรื่องของการซื้อขายสามารถตัดบัตรเครดิตได้ซึ่งมันจะมีความสะดวก นะครับแล้วก็ ในตัวของเว็บเจ้าพระยา เจ พี วาย เองเนี่ยนะครับก็มีการเตรียม ประชาสัมพันธ์จริงเขาก็โปรโมทแล้วครับแปลได้หลายภาษาแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ทุกคนก็สามารถเปิดร้านด้วยตัวเองอัพได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอส่งข้อมูลมาให้ทางเรานะครับทุกคนสามารถเป็นเจ้าของหน้าร้านได้ด้วยตัวเองเลยแล้วก็ผ่านการอบรมไปแล้วด้วยซึ่งตอนนี้ก็มีคนเริ่มโพสต์นะครับซึ่ง เราก็จะต้องค่อยๆนะครับ ทำรายละเอียดเนี่ยช่วยโปรโมทประชาสัมพันธ์อีกทีนึงซึ่งการซื้อขายแต่ละอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าความพึงพอใจของผู้ซื้อผู้ขายเท่านั้นเองครับจะไปได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็มีหน้าที่สนับสนุน ส่วนพระองค์ใดก็ตามที่มาตรวจแล้วครับได้มาตรฐานแล้วเดี๋ยวเมื่อท่านเข้าระบบได้ก็ลองแจ้งกันดูเพราะว่าบางทีเนี่ยมันสามารถนำลิงก์ในการตรวจในการรับรองที่ เอ ดี สแกนรับรองให้ได้เนี่ยขึ้นมาเป็นองค์ประกอบคู่กันด้วยหรือท่านจะ capture หน้าจอของตนเองนะครับแล้วอัพขึ้นมาคู่กันเลยว่าพระองค์นี้ผ่านการตรวจรับรองแล้วอย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็จะมีประวัติเป็นของตัวเองประกาศได้ว่าใครเป็นเจ้าของใช่ไหมครับมีหน้าร้านของตัวเองมีตัวตน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเจ้าพระยา เจ พี วาย เนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องเซิร์ฟเวอร์ให้นะครับแล้วเขาก็เป็นผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์คือที่อยู่ของ ระบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับตอนนี้เขาก็ดูแลอยู่แล้วก็เป็นเจ้าของด้วยโดยที่ไม่ได้ไปเช่าเซิร์ฟเวอร์คนอื่นนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเขาเองเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็คือเป็นเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้เข้ามาทำเองดูแลระบบเองนะครับแล้วก็สามารถประสานงานได้นะครับไม่ใช่ว่าเจ้าพระยา เจ พี วาย ไปจ้างคนอื่นอีกทีนะครับ ทำด้วยตัวเองแล้วก็เป็นบริษัทที่ให้บริการในด้านเซิร์ฟเวอร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเตรียมจะก้าวไปสู่ในเรื่องอย่างที่บอกครับเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที ต่างๆเพราะทั้งหมดนี้เรานะครับก้าวเดินนะครับ ด้วยตนเอง พัฒนาระบบเองแล้วไปอย่างมั่นใจเรื่องมันคือไม่ได้ทำเฉพาะธุรกิจนี้เท่านั้นนะครับเจ้าพระยา เจ พี วาย นะทำอีกหลายด้านนะครับเดี๋ยวลองไปชมตัวอย่างด้วยกันครับสำหรับคนที่เข้าไปแล้วจะดูมือถือก็ได้แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูผ่านหน้าจอคอมจะได้ดูได้ชัดขึ้นนะครับ นะครับอันนี้คือหน้าจอครับตอนนี้มีหลายท่านลงมาครับอย่างเงี้ย นะครับทองวิทยาศาสตร์ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทก็ต้องมาดูรายละเอียดนะครับตรงนี้โอ้โหองค์พระสมเด็จสองล้านห้านะครับ เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้นี่คือแต่ท่านเปิดร้านเองนะครับเนี่ยก็จะมีนะครับขึ้นราคาไว้เนี่ยสองล้านห้านะครับบารมีพรหมรังสีนะครับท่านนี้นะครับ ก็จะมี มีนี่มีภาพพระขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับในนี้นะครับ อองค์นี้นะครับพิมพ์ฐานแซมนี่เจ็ดหมื่นเก้านะครับเจ็ดหมื่นเก้า นี่นะครับเห็นรูปนะครับถูกสวยนะส่วนตัวผมมองว่าสวยส่วนเรื่องราคาเหล่านี้คราวนี้ก็ต้องแล้วแต่ผู้ที่เข้ามาชมเข้ามาดูถ้าจะให้ดีขึ้นมันก็ต้องมีพวกตรวจการรับรองด้วยนะครับฐานข้อมูลแต่ตอนนี้เราเปิดให้กับสมาชิกลงมาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในตัวเว็บนี้เนี่ยเราจะมีการประชาสัมพันธ์ไปต่างประเทศนะครับนี่เวลาคลิกเข้ามาดูก็สามารถซูมดูได้ด้วยเห็นไหมครับ ดูรายละเอียดได้ประมาณนึงนะครับได้ประมาณนึงนะครับ ซึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งฐานข้อมูลนะครับคนก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับกดซื้อได้นะครับแล้วก็มีระบบรองรับนะครับ มีเรื่อยนะครับบางท่านก็อาจจะยังอัพได้ไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราดูว่ามีใครนะครับเข้ามาแล้วบ้างนะครับในนี้ นะครับ หนึ่งนะครับ นี่นะครับผมเข้าในส่วนของ all seller นะครับก็คือร้านร้านค้าของแต่ละคนนะครับอ่า นี่ครับจะมีหลายร้านเลยครับบ้านไร่อินสยามโตรับเช่าพระพันท้ายนรสิงห์อย่างเงี้ยนะครับ อ่า อะไรเนี่ย ตั้มพันท้ายนรสิงห์รับเช่าพระพระเครื่องหลวงพ่อแพรนะครับ บัณฑิตพระเครื่องนะครับมีเยอะเลยขุนนะ พระบ้านนะครับนี่ลงมานี่หลายร้านค้าเลยนะครับ นี่นะครับ แต่บางคนก็จตุพัฒน์พระสมเด็จบารมีพรหมรังสีนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเปิดหน้าร้านแล้วซึ่งจริงๆสามารถส่งลิงก์ไปด้วยต่อไปครับก็คือพอท่านมีร้านของตัวเองเนี่ยก็สามารถส่งลิงก์ไปได้นี่ผมเข้าคุณจตุพัฒน์อาจจะยังอัพไม่เสร็จนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยว ลองดูบางท่านบารมีพรหมรังสีบ้างตรงนี้นะครับ นี่มีพระขึ้นมาแล้วนะครับเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับสองล้านห้าแปดแสนสามแสนห้าอ่าตอนนี้หลายท่านก็อาจจะโพสต์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์สุโขทัยนะครับในเกศทะลุซุ้มเลยนะครับ เนื้อหาก็เนี่ยเวลาเราเข้ามาดูนี้อันนี้ก็จะถ้าถ่ายมาละเอียด เวลาเอาลูกศรเข้ามาเนี่ยก็จะยิ่งเห็นละเอียดขึ้นนะครับจะเห็นละเอียดขึ้นเนี่ยเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็เบื้องต้นนะครับทุกคนอย่าเพิ่งซีเรียสเข้าไปเปิดร้านค้าก่อนทำฐานข้อมูลก่อนเพราะถึงวันที่ทำโปรโมททำอะไรแล้วเนี่ยก็จะได้จะได้มีนะครับ บางคนก็มีชื่อร้านเนี่ยร้านพระเครื่องเบญจภาคี นะครับสักอย่างเงี้ยรังนกพระเครื่องนะครับ วิชัยพุทธศิลป์อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีนะครับ สุประโชคพระเครื่องนะครับก็มา ลงไว้อ่าสมมุติผมดูรังนกพระเครื่อง นะครับชื่อเห็น บางท่านก็อาจจะยังอัพไม่เสร็จนะครับก็ค่อยๆเดี๋ยวก็มีแอดมินช่วยแต่เราให้เห็นได้ว่าตอนนี้หลายคนเปิดร้านของตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับเปิดร้านมาแล้ว ซึ่งตรงนี้ข้อดีก็คือเราก็จะมีหลายคนนะครับคอยช่วยนะครับ อ่า นี่พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเก้าเก้าเก้านะครับ เราเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็แปลว่า สมัครชื่อร้านแล้วแต่ว่ายังไม่ได้โพสต์รูปอะไรนะครับค่อยๆนะครับ นี่มีเยอะมากนะครับมีเป็นน่าจะมีเป็นหนึ่งร้อยล้านค้าขึ้นไปแล้วมีนะโมพระสมเด็จนี่นะครับนี่ก็จะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับรูปที่เห็น นะครับบางท่านก็ยังเอาดูพูนพูนสวัสดิ์พระสมเด็จวัตถุโบราณบ้างนะครับ นี่นะครับ โอ้โหอันนี้ มีรูปเหรียญโบราณจีนนะครับแต่ยังไม่มีรูปอื่นนะครับ ก็อยู่เพราะว่าตอนนี้ทางแอดมินนะครับเขาก็ช่วยในการลงทะเบียนลงอะไรเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเมื่อใช้คล่องแล้วก็จะสามารถทำได้ด้วยตนเองแล้วนะครับ นี่ นะครับ และชาอมูเลตโหนี่ภาพสวย นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่เป็นพระสมเด็จ เขามีนะครับ นี่ครับนี่คือร้านค้าที่เปิดนะครับส่วนถ้าจะมีอย่างไรก็ต่อไปก็จะมีใบรับรองนี่มีราคาขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปก่อนคือเบื้องต้นท่านต้องมีตัวตนก่อนสร้างร้านขึ้นมาก่อนรายละเอียดนะครับในเรื่อง มาตรฐานหรืออะไรต่างๆก็ค่อยว่ากันนะครับต่อไปเนี่ยใครที่ตรวจรับรองก็จะต้องมีสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับของหน้าร้านขุนพันธ์พระเครื่องนะครับสุทินพระเครื่อง อ่าอันนี้นะครับก็ลงมานะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาท นะครับ คราวนี้เรามาดูในโหมดของพระเครื่องบ้างนะครับ อย่างท่านนี้นะครับชุดเบญจภาคีเนื้อดินเผาเนี่ยอันนี้มี โพสไว้ห้าสิบล้านก็ก็โพสไว้ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจอะไรพวกนี้ยังไงเราก็ต้อง ตั้งไว้ก่อนนะครับเพราะทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะมีการเผยแพร่ไปนะครับซึ่งคราวนี้มันยังมีแค่รูปเท่านี้ถ้าถามผมก็ยังถือว่า ยังต้องมีองค์ประกอบอื่นนะครับแต่ว่าในการทำเราก็ต้องเปิดร้านก่อนนะครับเปิดร้านก่อน นะครับนี่ก็จะมีพระ กริ่งหลวงพ่อคูณปีสามหกก็มีนะครับ นี่นะครับตรงนี้ห้าหมื่นอย่างเงี้ยนะครับก็มี นะครับ พระสมเด็จนะครับเนี่ยพิมพ์น่าจะขอบล่างฟันหนูนะครับเนี่ยสมเด็จพระคัง นะครับพิมพ์ใหญ่อู่ทองมาตรฐาน พี เอส ดี เอ อันนี้น่าจะ องค์นี้น่าจะได้ตรวจรับรองแล้วนะครับยังไงก็โพสต์มาด้วยอย่างเงี้ยครับเราเห็นรายละเอียดใช่ไหมครับ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ รูปถ้าถ่ายได้สวยก็จะยิ่งดีนะครับอันนี้โพสต์บัตรมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูสามารถสแกนเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับจริงๆจริงๆเซฟข้อมูลมาก็ได้นะครับและนี่มีผลแลบผลตรวจชัดเจนนะครับและนี่คือนะครับผู้มาตรวจก็นะครับได้โพสต์เองอันนี้เขาโพสต์ไว้ยี่สิบล้านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นในการตั้งหน้าร้านส่วนเรื่องราคาเรื่องอะไรครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะต้องขยับต้องมีการพัฒนาไปต่อนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับหนึ่งตัวอย่างนะครับ เรา สามารถที่จะเป็นเจ้าของร้านได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเนี่ยเปิดโพสต์อะไรได้แล้วก็สะดวกด้วยนะครับ ท่านนี้ก็น่าจะ เจ้าเดิมนะครับ มีมีเนี่ยมีแนบผลแลบหน้าหลังนะครับถ้ารูปเรายิ่งถ่ายมาสวยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับมีบัตรประจำองค์พระด้วยนะครับระบุ เลยนะครับก็สแกนเข้าไปดูผลได้นะครับแล้วก็มีผลแลบเนี่ยขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับอันนี้ก็คือ หนึ่งในทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปิดโอกาสทุกคนนะครับใครมีข้อมูลมากก็ลงได้มากนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับก็จะทำตลาดไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับคราวนี้อย่างที่เห็นแล้วครับในระยะเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่อบรมรุ่นแรกไปแล้วเนี่ยเรามาเปิดร้านค้าก่อนใส่รูปก่อนใส่ราคาก่อนทุกอย่างในเวลาเดินหน้าไปนะครับค่อยมาปรับมาแก้กันอีกทีหนึ่งแต่อย่างที่ผมบอกเสมอนะครับเรื่องราคาเป็นเรื่องของการตลาด เป็นเรื่องระหว่างผู้ซื้อกับผู้รับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ท่าน ได้สร้างตัวตนขึ้นมาหรือยังนะครับได้มีหน้าร้านหรือยังซึ่งหน้าร้านนี้ เรียกว่าตอนนี้สำหรับผู้ที่เราเปิดให้นะครับท่านแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับในขณะที่ถ้าไปเปิดแผงเปิดอะไรปุ๊บนี่ก็ต้องมีเสียค่าเช่าที่ซึ่งเนี่ยเราเปิดมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องของการทำโปรโมทประชาสัมพันธ์เข้าไปอีกเพราะว่าเป้าหมายหลักๆเราคือเราต้องการพุ่งไปสู่ นะครับเมืองนอกต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ทางบริษัทเจ้าพระยา เจ พี วาย ก็เป็นผู้ที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของ ตัวของเซิร์ฟเวอร์ด้วยระบบ นะครับคอมพิวเตอร์ระบบคลาวด์ต่างๆเนี่ยโดยตรงนะครับไม่ได้เปิดมาไม่ได้เปิดเพื่อเป็นบริษัทสำหรับ ขายพระนะครับแต่เปิดเป็นบริษัทที่ดูแลนะครับเรื่องระบบเกี่ยวทางอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องคลาวด์เรื่องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆทำด้านนี้โดยเฉพาะแล้วก็มาทำนะครับในจุดนี้ให้ด้วยนะครับซึ่งเบื้องต้นลองเปิดกันก่อนมีพระก็ที่ได้ตรวจได้มีอยู่แล้วถ่ายรูปนะครับนำมาแสดงผลเอาไว้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญจากนั้นใครที่ผ่านมาตรฐานหรือมาอย่างที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโลโก้เฉพาะลงนะครับเข้าไปให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับก็เดินไปด้วยกันค่อยๆทำไป นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีลิงก์นะครับในใครอย่างเนี้ยเมื่อกี้เราเห็นแล้วมีผ่านการตรวจเราสามารถเพิ่มลิงก์เข้าไปได้นะครับที่เป็นลิงก์ในการตรวจเมื่อเวลาคนเข้ามาดูปุ๊บคลิกลิงก์นี้เข้าไปก็จะสามารถเข้าไปสู่การตรวจได้แต่หลายท่านเอาบัตรขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถสแกนบัตรเข้าไปดูฐานข้อมูลได้นะครับ ก็ยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับก็ต้องแนะนำแล้วก็ ช่วงนี้นะครับก็จะมีพี่เลี้ยงที่เป็นแอดมินคอยช่วยเหลือทุกท่านที่เข้ามาครับ ก่อนที่จะเปิดรอบสองนะครับคนที่อยู่รอบแรกพยายามเข้ามาแล้วทำไม่ได้มีอะไรตอนนี้เราก็มีรายกลุ่มครับในการให้คำปรึกษานะครับสมาชิกกว่าร้อยท่านนะครับที่ กำลังเปิดร้านของตัวเองอยู่นะครับใน เจ้าพระยา เจ พี วาย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับรออัปเดตแล้วกันนะครับสวัสดีครับ